สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวเอค่ะคลิปนี้สาวเอสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ <laughs> พาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องนี่ค่ะไปเก็บหน่อไม้มาแล้วพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะอันนี้เขาปอกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปปอกให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนื่องจากว่ารัดเวลาค่ะรัดขั้นตอนค่ะพี่น้องนี่สิพามายำค่ะพี่น้องสับหน่อไม้ค่ะ มาค่ะพี่น้องหน่อไม้ก็หลายหลายเบิ่งงามงาม สับหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วหน่อไม้ออกหลาย ฝนตกหน่อไม้ออกหลายเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้จะกินค่ะ ค่ะพี่น้องฝานเป็นตอนเป็นตอนนี่สิล่ะค่ะ อันไหนตอนยาวอะไรก็ตัดจักน้อยนะคะถ้าจะเฮ็ดอันอัดขวดค่ะพี่น้อง คลิปนี้สาวเอพาพี่น้องมาย้ำ ย้ำหน่อไม้ค่ะ ย้ำหน่อไม้ไว้ก่อนสิไปหมักใส่เกียร์ เนาะค่ะจะขึ้นหนึ่งแล้วก็สิมาอัดใส่ขวดค่ะเดี๋ยวอันเฮาอัดขวดก็สิมาทายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าเด้อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะหั่นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หั่นไว้หลายอยู่ค่ะจักสิเลี้ยวง่ายบ่บุ มาเด้อมาปอกหน่อไม้ซอยกันพี่น้อง เอาชั่วโมงเดียวได้ค่ะหน่อไม้นี่ เอาชั่วโมงเดียวได้บักหลายเพี่ยเห็นบ่ค่ะ หลายคัก หน่อไม้กอเดียวซ้ำค่ะพี่น้อง อยู่ละพุ่นละอยู่หัวไหล่ไปนะสาวเอพุ่นละไม่ได้ไปเอาของไผดอกค่ะ ไม่ได้ไปหาไกลหาจะอยู่หน้าจะขอมอเมาะแม่แม่ เนาะค่ะซับ ซับอันผู้ใดอยากได้ต้อนน้อยก็ซับต้อนน้อย ผู้ใดอยากได้ต้อนใหญ่ก็ซับต้อนใหญ่แต่ว่าต้อนใหญ่มันเอาใส่ขวดยากค่ะ ก็สิใส่ขวดยากแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดไว้ผู้ใดกินยามเกี้ยวเข่าค่ะ ไปจะซุปเนาะค่ะต้มผัดแกงทอด ผัดไส้หมูกระแซ่บได้พี่น้อง หน่อไม้ส้มผัดไส้หมูแกงใส่กิหลีดกิซ้อนไปจังซั่นเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ อะเด้อผู้ใดบ่มีหน่อไม้บ่มีบรรยากาศสับหน่อไม้มาสับซอยสาวเอเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บ้านเฮาเนาะค่ะเกียรตินากับห้องเด้พี่น้องได้ยินเสียงบ่ <laughs> บรรยากาศดีให้เนาะค่ะ เฮี้ยนยวน กลางทงกับจังสิล่ะพี่น้องค่ะ บ้านสวนเนาะค่ะ บรรยากาศดีเสียงเขียดตนาร้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้เฮาสับแล้ว เนาะค่ะเส้นน้อยเส้นใหญ่ตามใจคนมักเด้อพี่น้องค่ะนี่ ตามใจผู้มักเนาะค่ะผู้มักเส้นใหญ่ก็เอาใหญ่ๆผู้มักเส้นน้อยก็เอาน้อยๆเบิ่งเนาะค่ะนี่หน่อไม้เฮาเหลียอยู่นี่ค่ะจักสิเลี้ยวยามใดดูค่ะพี่น้องเบิ่งมีแต่หนองามๆหนอขาวๆนี่เอามาไต่ดินเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ หนอนั่งดินเนาะค่ะเพิ่นเอิ้น คันอันเอาไปเสิร์ฟนี่หวานเจี๊ยบเลยค่ะพี่น้องค่ะหวานจ้วยเลยค่ะนี่ค่ะหน่อไม้หวานจ้วยเลยค่ะแบบนี้ มาค่ะสับต่อ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แล้วค่ะสาวเอกับสิพาพี่น้องมาย่ำย่ำย่ำหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปแต่เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะย่ำหน่อไม้สู้พี่สู้น้องเบิ้งเนาะค่ะคลิปต่อไปสาวเอสิมาอาดใส่ขวดเนาะค่ะให้พี่น้องเบิ้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาสู่เบิ้งน้ำกันเนาะค่ะอาดใส่ขวดไว้สาวเอสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอในเด้อค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook Fanpage เนาะค่ะหรือว่าทาง YouTube เนาะค่ะชื่อเดียวกันเกษตรฟรีสไตล์ by สาวเอเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเอเด้อค่ะพี่น้องสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดยัดหน่อไม้ใส่ขวดเนาะค่ะคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงแค่นี้สับหน่อไม้ให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ